บางอาชีพที่คนพิการพอจะทำได้อย่างการนวดแผนไทยยังคงไม่ชัดนะคะว่าจะกลับมาเปิดให้บริการได้เหมือนเดิมเมื่อไหร่ การตัดสินใจคลายล็อกในรอบที่สองของสบคจึงกลายเป็นความหวังของพวกเขาที่จะรอโอกาสได้ลุกขึ้นมาหาเลี้ยงตัวเองได้อีกครั้งค่ะ
มานานก็ได้รับความเดือดร้อนยังไงก็ว่ากันไป
แม้จะยังไม่ได้รับอนุญาตให้เปิดร้านนวด แต่นายอาทิตย์อารีหนู ซึ่งเป็นหนึ่งในผู้พิการทางสายตาและครอบครัว ยังคงจัดเตรียมสถานที่และอุปกรณ์ต่างๆภายในร้าน ที่ตั้งอยู่ในพื้นที่ตำบลศรีภูมิ อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ ให้มีความพร้อม และหวังให้ทางการปลดล็อก เพื่อกลับมาประกอบอาชีพนวดเพื่อสุขภาพได้อีกครั้ง เจ้าของร้านเปิดเผยว่าร้านถูกปิดตามคำสั่งของคณะกรรมการควบคุมโรคจังหวัดเชียงใหม่ มาตั้งแต่วันที่ สิบเก้า มีนาคมที่ผ่านมา เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า ทำให้ไม่มีรายได้ แต่ค่าใช้จ่ายต่างๆยังมีเหมือนเดิม โดยเฉพาะค่าเช่าที่ และค่าน้ำค่าไฟ เลยทำให้เดือดร้อน เพราะไม่สามารถไปหาอาชีพอื่นทดแทนได้
ปกติรายได้ที่ร้านนี้ก็พอมีครับวันละประมาณพันพันกว่าบาทอะครับ คนละประมาณเจ็ดแปดร้อยเนาะได้อยู่ครับแต่ตอนนี้ไม่มีรายได้เข้ามาเลยอะครับ ค่าน้ำค่าไฟก็คงได้จ่ายตามปกติครับค่าเช่าครับ การกินการอยู่เนาะก็ไม่ไม่มีรายได้เข้ามาเลยครับ
นายกสมาคมคนตาบอดจังหวัดเชียงใหม่เปิดเผยว่า คำสั่งปิดสถานประกอบการและเว้นระยะห่างทางสังคม เพื่อป้องกันเชื้อโควิด สิบเก้า ส่งผลกระทบต่อกลุ่มคนตาบอดอย่างมาก เพราะส่วนใหญ่เป็นผู้ประกอบอาชีพหมอนวด ขายสลากกินแบ่งรัฐบาล และแสดงในที่สาธารณะ แม้ขณะนี้กลุ่มผู้ขายสลากจะสามารถประกอบอาชีพได้แล้ว แต่ก็ยังมีคนตาบอดอีกจำนวนมาก ที่เดือดร้อนไม่สามารถกลับไปประกอบอาชีพหาเลี้ยงครอบครัวได้เหมือนเดิม จึงขอให้ภาครัฐช่วยเหลือให้เท่าเทียมกัน และให้ทั่วถึง เพราะบางส่วนยังไม่ได้รับเงินเยียวยาจำนวน ห้าพัน บาทต่อเดือน
สิ่งที่อยากจะให้ช่วยเหลือมากที่สุดเนี่ยก็คืออันดับแรกเนี่ยอยากจะให้ รัฐบาลเนี่ยมีในเรื่องของการเยียวยาอย่างทั่วถึงนะครับในเรื่องของคนพิการนะครับก็คืออยากจะให้ส่งเสริมให้กับคนพิการทุกคนเนี่ยเข้าถึงในเรื่องของการเยียวยาคนละ ห้าพัน นะครับโดยอาจจะใช้อ้างอิงตามข้อมูลบัตรคนพิการนะครับที่ที่มีอยู่เนี่ยฮะเพื่อให้เขาสามารถที่จะได้รายได้ช่วงนี้มาดำรงชีพได้ครับ
ข้อมูลของสมาคมคนตาบอดจังหวัดเชียงใหม่ระบุว่า จังหวัดเชียงใหม่มีคนตาบอดกว่า สามพัน คน กลุ่มที่ได้รับผลกระทบหนักสุด คือกลุ่มผู้มีอาชีพนวด และแสดงในที่สาธารณะ ส่วนผู้พิการทุกประเภทในจังหวัดเชียงใหม่ มีประมาณ ห้าหมื่น คน แม้ขณะนี้จะมีการแจกจ่ายอาหารในพื้นที่ต่างๆ แต่กับกลุ่มผู้พิการแล้ว มีความยากลำบากในการออกไปรับอาหาร จึงได้แต่คาดหวังให้สถานการณ์โควิด สิบเก้า คลี่คลายโดยเร็ว และรัฐผ่อนปลนมาตรการ เพื่อให้กลับมาประกอบอาชีพได้อีกครั้ง